สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สำหรับบัตรคนจนรายใหม่ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่ทุกคนฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับย้ำนะครับว่าฟังเรื่องนี้ให้ดีครับสำหรับกระทรวงการคลังนะครับได้ออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการเตือนด่วนเลยนะครับต้องรู้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วห้ามทำตามสิ่งที่จะบอกตรงนี้เด็ดขาดเพราะว่าหากพลาดนะนะครับอาจจะเสียสิทธิ์ใหม่หรือเสียเงินโดยที่ไม่ควรจะเป็นนะครับมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยนะครับซึ่งกระทรวงการคลังนะครับได้ออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเสนอช่วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ว่าจะเสนอช่วยเรื่องการยืนยันตัวตนเรื่องการอุทธรณ์หรือว่าเสนอช่วยรายละเอียดอื่นๆที่อยากจะทำให้เราได้บัตรคนจนนะครับซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังนะครับเสนอเรื่อง ช่วยต่างๆนะครับจะทำให้ท่านเสียเงินเสียทองหรือบางทีอาจจะถูกตัดสิทธิ์ใหม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราให้ข้อมูลให้กับมิจฉาชีพเขาอาจจะนำไปสวมสิทธิ์สวมรอยท่านก็ได้ครับ สำหรับวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงการคลังเตือนภัยมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเสนอช่วยเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยืนยันไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ไลน์หรือติดต่อไปพูดคุยโทรศัพท์ แจ้งหรือให้ความช่วยเหลือหรือแจ้งผลนะครับซึ่งตรวจสอบสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แก่ประชาชนเนี่ยไม่มีนะครับหรือแนะนำให้มีการดำเนินธุรกรรมใดๆ เรื่องการเงินต่างๆก็ไม่มีนะครับโดยกระทรวงการคลังนะครับระบุว่าขณะนี้กระทรวงการคลังตรวจสอบพบมิจฉาชีพจำนวนมากหลอกลวงประชาชนโดยแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังครับหลากหลายตำแหน่งและหลายหน่วยงานโดยเฉพาะการแอบอ้างเป็นผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการคลังผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ หลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่ในครั้งนี้นะครับและแนะนำให้ทำธุรกรรมในลักษณะต่างๆซึ่งเสี่ยงต่อการสูญเสียทรัพย์สินเงินทองและข้อมูลนะครับหรือถูกหลอกถามข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้ ทั้งนี้นะครับกระทรวงการคลังขอยืนยันว่าไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ไลน์หรือติดต่อไปพูดคุยให้ความช่วยเหลือหรือแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐให้แก่ประชาชนรับทราบหรือสิ่งใดๆที่เป็นการสวมรอยนะครับหรือแนะนำให้มีการดำเนินธุรกรรมต่างๆอย่างใดไม่มีนะครับจึงขอเตือนให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อดำเนินการธุรกรรมใดๆหรือให้ข้อมูลใดๆตามคำหลอกลวงของมิจฉาชีพ ทั้งนี้กระทรวงการคลังนะครับกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานความเสียหายที่เกิดขึ้นและจะเร่งดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดสำหรับประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพสามารถร้องทุกข์หรือแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจในท้องที่ของท่านนะครับหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และติดต่อติดตามข้อมูลข่าวสารได้ในช่องทางต่างๆของกระทรวงการคลังครับผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าโทรสอบถามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเบอร์ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ การเตือนภัยนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับตอนนี้ที่กระทรวงการคลังแจ้งเตือนนะครับต้องรู้เป็นเรื่องที่สำคัญและบัตรคนจนรายใหม่ก็จะต้องรู้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผิดพลาดมาเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินธุรกรรมตามที่มิจฉาชีพบอกเนี่ยเราอาจจะเสียเงินเสียทองหรืออาจจะถูกสวมรอยสวมสิทธิ์เสียสิทธิ์เสียเงินไปได้นะครับอันนี้ก็นำมาแจ้งเตือนข่าวสารครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนใน รอบใหม่รายใหม่นี้นะครับก็จะมีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับซึ่งคนที่ใช้สิทธิ์ได้เนี่ยนะครับจะต้องผ่านทุกสถานะนะครับแล้วก็จะดำเนินการใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับและท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแน่นอนครับ